Wannaduu EP 20 วันนี้เสนอภาพยนตร์เรื่องนี้ค่ะ Up in the Air โดยเป็นเรื่องของไรอันนะคะ หนุ่มใหญ่ที่ยังครองชีวิตโสด เขากำลังถูกพนักงานหลายคนต่อว่า เพราะเขานั้นไล่คนเหล่านั้นออกจากงาน ไรอันไม่ได้เป็น HR หรือว่าทำงานตำแหน่งใดๆในบริษัทนั้นด้วยซ้ำ งานหลักของเขาก็คือการรับคำสั่งไล่คนออกจากบริษัทที่ไม่กล้าไล่พนักงานของตัวเองบริษัทเหล่านั้นก็จะมาใช้บริการที่บริษัทไรอันทำงานอยู่ค่ะ แม้ว่างานหลักจะเป็นการไล่คนออกนะคะ แต่งานรองก็คือการเป็นวิทยากรบรรยายในเรื่องแนวทางการดำเนินชีวิตหลังออกจากงานโดยความที่การทำงานนะคะจะต้องอยู่สนามบินเป็นส่วนใหญ่ ไรอันได้พบกับอเล็กซ์ค่ะ นักธุรกิจหญิงที่มีสไตล์ชีวิตแบบเดียวกัน ทั้งสองแลกการ์ดกันดูนะคะว่าแต่ละคนนั้นเดินทางไปที่ไหนหรือว่าไปพักโรงแรมไหนมาบ้าง ด้วยความพูดคุยกันถูกคอ หากทริปไหนที่ไปในสถานที่ใกล้กัน พวกเขาก็จะนัดพบกันบ่อยๆ แล้วก็แอบมีความสัมพันธ์กันแบบลับๆด้วยวันรุ่งขึ้นนะคะ ไรอันได้รับโทรศัพท์จากคาร่าพี่สาวของเขา โดยบอกว่าจูลี่น้องสาวกำลังจะแต่งงาน แล้วก็มีเรื่องให้ไรอันได้ช่วยค่ะ โดยการเอารูปคู่ของจูลี่แล้วก็สามีของเธอนะคะ ไปในสถานที่ต่างๆ แล้วก็ถ่ายรูปเก็บมา เพราะว่าไรอันนั้นจะต้องเดินทางไปในหลายๆที่อยู่แล้ว ไรอันได้เข้าประชุมกับบริษัทนะคะ หัวหน้าของเขาได้รับหญิงสาวคนหนึ่งเข้ามาทำงาน เธอเป็นหญิงสาวไฟแรงที่ชื่อว่านาตาลีค่ะ เธอเห็นว่าการส่งคนของบริษัทเดินทางไปในหลายๆที่เพื่อไล่พนักงานออกนั้นเป็นการสิ้นเปลืองค่าใช้จ่ายและมันก็เสียเวลา เธอจึงเสนอให้ใช้วิธีการไล่ออกผ่านวิดีโอคอลแทน แต่ไรอันนั้นไม่เห็นด้วยค่ะ เพราะเขาเชื่อว่าการไปบอกต่อหน้านั้นเป็นสิ่งที่ดีกว่า ทั้งสองก็ดูเหมือนจะคอมเมนต์กันเล็กน้อย เจ้านายของเขาก็เลยให้นาตาลีนั้นเดินทางไปกับไรอันในทุกๆที่ เพื่อให้เธอนั้นได้เรียนรู้งานและวิธีการพูดเพื่อไล่คนออก ซึ่งไรอันก็ต้องยอมทำตามอย่างไม่ค่อยเต็มใจเท่าไหร่นัก รุ่งเช้านั้นไรอันจัดกระเป๋าแล้วก็มาที่สนามบินก็เจอกับนาตาลี ด้วยความที่เธอยังไม่ชำนาญในเรื่องของการเดินทาง ไรอันก็สอนเธอในหลายเรื่องค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการเลือกกระเป๋า การต่อคิว หรือว่าการจัดสัมภาระจนเมื่อมาถึงจุดหมายนะคะ ไรอันก็ทำงานตามปกติของเขา นั่นก็คือการไล่พนักงานหลายคนออก ด้วยทักษะการพูดแบบมืออาชีพมันก็ได้ผลเป็นอย่างดีนะคะ ตกเย็นพวกเขาก็มาทานข้าวกันที่โรงแรม ไรอันก็เล่าให้นาตาลีฟังว่าเขาสะสมไมล์จากการบิน ซึ่งเขาอยากจะสะสมให้ได้ 10 ล้านไมล์ค่ะ วันรุ่งขึ้นนะคะ นาตาลีก็เลยช่วยไรอันนั้นถ่ายรูปตามคำขอของน้องสาว ก่อนที่จะไปบริษัทถัดไปเพื่อทำงานต่อนะคะ เมื่อทั้งคู่มาถึงก็ทำแบบเดิมนั่นก็คือการไล่คนออก แต่ครั้งนี้นาตาลีขอเป็นคนลองพูดเองบ้าง ซึ่งไรอันก็ไม่ได้ว่าอะไรนาตาลีก็พูดไปตามสคริปต์ของเธอที่ได้ฝึกซ้อมมาเป็นอย่างดี แต่พนักงานคนนั้นกลับดูสงบเงียบ ก่อนที่จะทิ้งท้ายว่าเธอจะไปกระโดดสะพานเพื่อฆ่าตัวตาย นั่นทำให้นาตาลีรู้สึกเป็นกังวลนะคะ แล้วก็ต้องออกไปพักที่ระเบียง ไรอันก็ตามออกมาแล้วก็พูดปลอบใจเธอว่าไม่มีใครทำแบบนั้นจริงๆหรอก มันเป็นแค่การพูดเฉยๆเท่านั้น ในที่สุดนาตาลีก็เริ่มคุ้นเคยกับงานนะคะ เริ่มชินกับการเดินทางแล้วก็สนิทกับไรอันมากขึ้น ทำให้เธอได้รู้ว่าไรอันนั้นไม่อยากแต่งงานไม่อยากมีลูกเขารู้สึกว่าสิ่งเหล่านั้นมันคือข้อเสียของชีวิตการที่จะต้องผูกสัมพันธ์กับใครสักคนนั้นสิ่งนั้นมันคือภาระมันเหมือนกับการยัดของลงในกระเป๋าเป้สักใบยิ่งใส่ของมากไปเท่าไหร่มันก็ยิ่งหนักและมันคงจะดีกว่าหากเราเลือกใส่เฉพาะของที่จำเป็นเท่านั้นค่ะไรอันได้นัดเจอกับอเล็กซ์ที่โรงแรมนะคะพอเขาและนาตาลีไปถึงอยู่ดีๆนาตาลีก็ร้องไห้ค่ะเธอเล่าว่าแฟนของเธอนั้นบอกเลิกเธอไปแล้วผ่านทางข้อความอเล็กซ์และไรอันก็ปลอบใจเธอนะคะคืนนั้นพวกเขา3คนได้แอบเข้าไปในงานเลี้ยงแห่งหนึ่งไรอันได้ให้กุญแจบ้านของเขากับอเล็กซ์ดูเหมือนว่าความสัมพันธ์ของพวกเขานั้นจะเริ่มพัฒนาไปอีกขั้นนะคะรุ่งเช้าไรอันแล้วก็นาตาลีเดินทางไปทำงานและพบว่าบริษัทของเขานั้นได้ใช้ระบบวิดีโอคอลแทนแล้วพวกเขาไม่จำเป็นที่จะต้องเดินทางอีกต่อไปไรอันได้ไปหาอเล็กซ์นะคะและเชิญเธอมางานแต่งงานของน้องสาวพร้อมทั้งแนะนำอเล็กซ์ให้รู้จักกับครอบครัวของเขาด้วยแต่แล้วเมื่อถึงกำหนดพิธีแต่งงานค่ะเจ้าบ่าวของน้องสาวเขากลับกลัวงานแต่งขึ้นมาก็เลยหนีไปซ่อนตัวไรอันจึงตามไปปลอบใจและสุดท้ายงานแต่งก็ดำเนินต่อไปได้ค่ะหลังจบงานแต่งนะคะไรอันก็เสนอไปส่งอเล็กซ์ที่บ้านก่อนที่จะตัดสินใจกลับไปที่บ้านอีกหลังของตัวเองที่ไม่ได้กลับไปนานแล้วแม้ว่าปัจจุบันชีวิตการทำงานของไรอันจะเป็นไปได้ด้วยดีนะคะแต่ในขณะเดียวกันเขากลับรู้สึกเหงาเพราะที่ผ่านมาจะต้องเดินทางไปในหลายๆที่ได้พบปะผู้คนมากมายแต่ตอนนี้มันไม่ได้เป็นแบบนั้นแล้วไรอันเริ่มมีความคิดที่จะจริงจังกับอเล็กซ์มากขึ้นนะคะเขาตัดสินใจเดินทางไปที่ชิคาโกเพื่อพบกับเธอแต่แล้วเขากลับพบความจริงอีกอย่างแท้จริงแล้วอเล็กซ์นั้นมีสามีและมีลูกอยู่แล้วไรอันเสียใจมากดูเหมือนว่าอเล็กซ์จะมองไรอันเป็นเพียงแค่จุดพักจากโลกของความเป็นจริงของเธอเท่านั้นขากลับบนเครื่องบินค่ะมีประกาศของเขาว่าเขาสะสมไมล์การเดินทางได้ครบ10ล้านไมล์แล้วเขาจึงตัดสินใจมอบไมล์การเดินทางให้กับน้องสาวและสามีของเธอเพื่อได้ใช้ไปเที่ยวรอบโลกที่บริษัทไรอันนั้นหัวหน้าก็บอกว่าพนักงานที่นาตาลีเคยไล่ออกจากงานและบอกว่าจะไปกระโดดสะพานเพื่อฆ่าตัวตายพนักงานคนนั้นทำแบบนั้นจริงๆนะคะในที่สุดนาตาลีก็ออกจากงานการไล่คนออกผ่านวิดีโอคอลก็โดนเลื่อนออกไปไรอันก็ต้องกลับไปเดินทางอีกครั้งเขาเขียนจดหมายแนะนำนาตาลีให้กับบริษัทใหม่ที่เธอไปสมัครงานไรอันที่เคยใช้ชีวิตแบบโดดเดี่ยวและมองว่าการผูกสัมพันธ์กับใครสักคนนั่นคือภาระไรอันได้เรียนรู้ความรักเรียนรู้ถึงความสุขแล้วก็ความประทับใจที่มักจะเกิดขึ้นเมื่อเราได้อยู่กับใครสักคนการอยู่คนเดียวนั้นมันเหงาแล้วก็ทำให้ใจฟุ้งซ่านบางทีไรอันอาจจะเกิดมาเพื่อเป็นนักเดินทางเป็นนักสะสมไมล์ที่ยังหาจุดพักในชีวิตไม่เจอก็ได้และก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เขาน่าจะชอบเครื่องบินและก็ท้องฟ้ามากกว่าที่บ้านของเขาไปซะแล้วค่ะและนี่ก็คือ Wannaduu EP 20 Up in the Air เรื่องนี้ค่ะหากชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ